สวัสดีครับวันนี้ลูกค้าทุกท่านกลับมาพบกับบอมอีกแล้วนะครับที่ปรึกษาการขายรถใช่แล้วโชว์รูมซอมิทฮอนด้ายูสคาสาขาพัฒนาการนะครับวันนี้ครับบอมมีรถอัปเดตเข้าใหม่นะครับประจำโชว์รูมซอมิทของเรานะครับมาแนะนำให้ลูกค้าในเพจแล้วก็ในช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับกับสุดหล่อข้างหลังบอมคันนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับบอมฝากไป กดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับเพจของบอมให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับคันนี้นะครับเบื้องต้นคันนี้ครับเป็น Civic นะครับ FC นะครับที่ลูกค้าตามหารุ่นท็อป 1.8 EL นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับประวัตินะครับไม่ต้องห่วงครับรถที่โชว์รูมบอมนะครับประวัติดีอยู่แล้วลูกค้ามั่นใจได้แน่นอนนะครับราคานะครับคันนี้นะครับทางโชว์รูมตั้งราคาพิเศษอยู่เพียง 670,000 บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนโปรโมชั่นต่างๆนะครับเดี๋ยวบอมจะมาแนะนำท้ายคลิปดีกว่าครับว่า เจ้า Civic FC สุดหล่อคันนี้นะครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับผมไปเราไปชมรถกันเลยดีกว่าครับเชิญชมเลยครับ นี่เป็นกุญแจรถนะครับ ลูกค้าเป็นแบบกุญแจรีโมทนะครับ จะมีปุ่มล็อกปุ่มปลดล็อกนะครับปุ่มเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทนะครับแล้วก็ปุ่มนี้เลยไฮไลท์เลยนะครับก็คือ เป็นออปชันเสริมนะครับเป็นสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับเป็นออปชันเปิดแอร์ภายในรถเป็นการ warm อุณหภูมิให้เพิ่มความสะดวกสบายภายในรถครับให้อุณหภูมิเย็นขึ้นนะครับประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในดีกว่านะครับมองพาดูที่ภายในเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่น 1.8 EL นะครับก็คือเป็นตัวท็อป 1,800 นะครับจะเบาะจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับนะครับผม ตัวนี้นะครับลอง test ให้ โอเคเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multi นะครับผมออปชันเนี่ยทางลูกค้าน่าจะทราบพอสมควรแล้วตัว 1.8 เนี่ยออปชันค่อนข้างครบเลยนะครับ นี่มาดูที่เลขไมล์นะครับ อยู่ภายในรถกันบ้างนะครับคร่าวๆ แอร์เป็นแบบแอร์ออโต้นะครับตัวนี้ ผม test ให้ รถผ่านการตรวจเช็คมาตรฐานนะครับ ตาม Honda Used Car Bom 200 รายการเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้แน่นอนนะครับ ออปชั่นฟังก์ชันต่างๆนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ดูสภาพหัวเกียร์นะครับ รถสวยมากครับ นี้จะมีออปชันเป็น Econ Mode นะครับ เป็นเบรกมือนะครับ แล้วก็จะมีออปชันพิเศษนะครับ ตัวนี้ลูกค้าชอบใช้มากนะครับ ก็คือเบรกโฮนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานปกตินะครับ ภายในสวยนะครับ กลิ่นรถสะอาดมากนะครับ ผ่านการฆ่าเชื้ออบโอโซนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ Civic สุดหล่อคันนี้นะครับ บอมพาไปชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในครับ รถสวยมากๆเลยนะครับ ลูกค้าอะไรหาอยู่นะครับโฉมเนี้ยคันนี้มองว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโชว์รูมเปิดทุกวันนะครับ แวะมาหาบอมที่โชว์รูมได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0915453973 นะครับ ส่วน ID Line เดี๋ยวบอมจะทิ้งไว้ในช่อง description ด้านล่างนี้นะครับ โปรโมชั่นนะครับคันนี้นะครับ โปรโมชั่นภายในเดือนนี้นะครับ ถ้าลูกค้าปลอดเครดิตดีนะครับ โปรโมชั่นออกรถฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ ฟรีไปเลยประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ค่าโอนค่าจดทะเบียนค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ฟรีครับ0 บาทไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ โปรโมชั่นภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนลูกค้าอยากปรึกษาเคสไฟแนนซ์นะครับ ก็สามารถโทรมาหาบอมได้นะครับ บอมยินดีแนะนำนะครับ ยังไงก็สุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจ Summit ของเรานะครับ เพจบอมแล้วก็ทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไป วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ